สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันทางช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับผม มาหอดจอดถึงแล้วครับ รถเวที เครื่องเสียง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหอดวัดบ้านโป่งพันเป็นที่เรียบร้อย แอดมินสาวแสนสวยเราก็มาถึงแล้ว ตอนนี้กำลังรับประทานอาหารนะฮะ ได้อะไรกินครับ โอ้ เอากินกินกิน
ให้นางอุ้ย
ในกล้องไม่เห็นไง
คุณมือปะ
ฮะเบสได้เต็มที่ อันนี้ใครเนี่ย ปอมแปม ประการใช่ไปใส่ว่าไอ้เรียบร้อยแล้ว เสียอีกแล้ว เรียบร้อยครับผม ก็มาหอดรอบนึงแล้ว ครับ เดี๋ยว <laughs> ยังก่อน เดี๋ยว บ่ เปลี่ยนทางเอาคืออะไรไหมเปลี่ยนพลิกเอา
เปลี่ยนบ่ได้
เป็นยังไง
ข้างหลังมันขาด
โอ้ทางหลังมันขาดโอ้โอเคซื้อไหมสั่นซื้อไหม ถูกต้องแล้วล่ะทำถูกต้องแล้ว โอ้ยเปิดความสิเบาพี่น้องครับ นี่ กำลังเคลียร์อยู่ครับตอนนี้เคลียร์สถานที่ ฮะ ยังก่อน กินเขา นี่เด็กคุณแม่ผมว้า สวัสดีครับ
ถ่ายรูปกับแม่ก่อน
ลาไทยอันนั้นลาไทยคลิปวิดีโอ งาน อยู่ตรงไหนแม่
ตลาด
โอ้เดี๋ยวจักหน่อยสิย่างไป
ไปว่าสิบ่ได้กินน่ะนะ
แหมสิบ่ได้กินพุ่นนะ
บ่คนหลายไป
พี่น้องครับตอนนี้แม่ว่าสิพาไปกินข้าว
ไปกินข้าวก่อนลูก
นี่ ผู้ใดล่ะอยู่หันน่ะมีหมู่บ่เนาะเนาะ
จะหมู่หมอลำน้ำ
พี่มาแล้วแม่นบ่ อ๋อ เนี่ยครับพี่น้อง ย่างไปหม่องเก่าอีกแล้ว
เราจะผ่านมาตั้งแต่จ่ารถหลายโพ
ที่ทางใดหันนี่ขั้ว
นี่
อ๋อเลี้ยวขวาไปนี่
อันเทศไปแล้ว
อ๋อ
กับเขาบวกหมูได้นะเดี๋ยวมาที่หลัง
อ๋อครับ
ว่าเพิ่นสั่งเขาสั่งหยังมันละสุดยางสุแนว
อร่อยได้
ตั้มสมตั้มหยังจังซี่
ครับมีโยมจากสุรินทร์เนาะ
มีหมู
มาต่างโยหัน
มีข้าว
ครูทุเรียนด้านหลัง
เครื่องนั่นล่ะ
อ๋อ
มีโอกาสวาสนาพี่น้องไปทำบุญไปเด้อที่บอกว่า
เพิ่นสิมาแรงๆครับบอดแม่นครับ
กำนันนั่นล่ะเพิ่นว่าหาหยังไว้
โอ้ โอ้ยบัดได้แท้ไหม ผมว่าอยู่ผมคือบ่เห็นทีมงานไปใส่เบิดเนาะบัดนี้
บอกอยู่ตัวแม่บอกว่าไปตลาดเด้อ
ครับแม่ เปิดมานอนน้ำหมูเพิ่นสิบ่ดีบ่ เอาได้ไปเลยผ่านบ่รายการเนาะ บ่ นี่ <laughs> ให้แม่จัดการไปไหนแม่เนาะ โอ้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้อง วันนี้มีเมนูอะไรบ้างโอ้อันนี้ข้าวสวยครับ โอ้ ครับผม แกงครับโอ้เอาขนมจีนแม่เอาขนมจีน ขนมจีนน้ำยาอันนี้ยังนอนนี่กะทิ โอ้ อะไรอีแม่เรา ครับ มา
นี่ซ้ำนี่ล่ะ
ได้การเลยบัดนี้โอ้
เอาหลายบ่ลูก
บ่หลายปานใดแม่เอาซ้ำนี่คือกันเดี๋ยวหลายจังสิเอาอีก
ไอ้หลาเอาทีหลัง
ครับ อันนี้
กับข้าวหมูโต้เดี๋ยวมาทีหลัง
ครับ
เอามาส่ง
ครับเอาใส่น้ำกันทั้งสองน่ะอันได้แม่ร่วมกันรวด
แม่บ่ได้เฮ็ดได้กับข้าวง่ายเพราะว่าแม่กินเสริม
ครับ ครับผม พอเอาอันนั้นบัดนี้เอาอันนั้นบัดนี้โอ้
ลูกใต้หนา
<laughs> โอ้คุณนะ
ไก่นะไก่นะ
นั่นนะ ผักปันโถบัดนี้ พี่น้องครับ คุณนะ เอา
เดี๋ยวไปกิน
คุณนะ การลูกไส้ลาบ่ได้กินพะนะ
ได้หลายกินแต่ตอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวหลาไปนั่งกิน พูดแล้วพูดแล้วน้ำอายแล้วอยู่ฟังทับผม
ลูกไส้หลา
<laughs> ลูกไส้หลา เราว่าไอ้นั่งเซ โอ้ได้การเลยไปใส่ละไปละ
ไปแล้วครับ
โอ้ เมียนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทาน จักน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวซิมก่อน ว้าว ได้การอยู่ครับได้การอยู่ ต้องใส่สิเป็นสองจานแล้วเราเมืองส่ง
น้ำยาแซ่บครับ กินเขาแล้วยังต่อน้ำยาอีกจานหนึ่งเลย
เนาะ ได้การเลยครับได้การเลย
กระบ้านนี่
ใกล้ๆนี่แม่เถียวห้อมาบางหันนี่แม่
บ้านนี่แม่บ่ได้ไปค่ะเบิ่งบ้านเจ้าของ บ่ได้ไปเมืองเพราะว่า
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
เอ้าน้ำมันก็จะ
เพราะว่าก็ไปเบิ่งเลยล่ะ มันนี่มันก็ไปเบิ่งหลายเทื่อเลยล่ะแต่ว่า
นี่อ่ะ โอ้ได้การเลยมาเด้อพี่น้อง
แจกยางมา
เนี่ย
อันนี้ของหมอลำเดี๋ยวไปเฮ็ดกินเอง
ขอบคุณครับ
ผมไปมาไปบาไปก่อนล่ะ
ครับผม
ออนไลน์
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดดอกก็แม่รถขั้วเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นสิจัดการครับ
ไม่ได้กันนั่งได้ดี
อ่า นี่อ่ะ จำดีกว่าหมู่อีแม่ว่าจำฮ๊อดดี้ได้ดีกว่าหมู่ เนี่ย ขนมจีนน้ำยากะทิ ทิแหน่ปลาแหน่ผสมกัน การเลยครับ นี่อยู่ในศาลาตัวนี้ไหมศาลาหยังนอนนี่ ศาลาอเนกประสงค์เพิ่น เนาะครับเนาะ คาดว่าเพิ่นศิลปินเฮาก็สิมานอนพักผ่อนอยู่นี่แหละครับเพราะว่ามันร้อนข้างนอกบ่มีหม้องอยู่แล้วพี่น้องครับ ข้างนอกบ่มีหม้องอยู่ คาดว่าก็สิมาอยู่นี่ล่ะนำกันนี่ล่ะนี่ ปูสาดปูหยังนอนอยู่นี่ครับแล้วก็มีปลั๊กฟงปลั๊กไฟให้พร้อม พุ่นน่ะ เสียบไฟ เสียบไฟเปิดพัดลมพร้อม
ตีเก้กับตีไก่อยู่หันตาขากัน
<laughs> เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ สถานที่การแสดงมื้อแลงนะครับ บ้านกงพาน อยู่บ่เนาะเดี๋ยวเบิ่งขออนุญาต บ้านกงพานนะครับเนาะ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ เรียนไปว่าง 2-3 มื้อว่าหันใกล้ๆนี่นะครับพี่น้องครับ อยู่แถวๆใกล้ๆกันนี่ล่ะเพิ่นว่า 3-4 โล มื้อแลงก็สิ พี่น้องแฟนคลับ FC เฮาก็ สิมาให้กำลังใจคือเก่าคือเดิมนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีมีแห้งลำเรื่อยสุขสุขคนครับขออนุญาต เขากันครับผม แซ่บอยู่ครับแม่ ไปแล้วครับ แซ่บอยู่ครับแม่แซ่บอยู่
เขาบ่ได้นั่นแล้วว่า
เป็นมาเข้มแต่ว่าบ่เข้มแล้วของกินโหน่จ้า
ก็ไหลชุดนั่นน่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ